ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหมวดทองแดงพาน้องมาเอาต้นปาล์มนะครับ ปาล์มคาลิก จะเอาไปปลูกที่สุราษฎร์นะครับ ติดต่อช่อง YouTube กับผมได้นะครับ หมวดทองแดงสนใจพันธุ์ปาล์มนะครับ พันธุ์ปาล์มคาลิกนี่คือมันจะ ทนแล้งแล้วก็เป็นผลผลิตต่อเนื่องนะครับ ตลอดทั้งปี วันนี้ <laughs> นายหัวบอยมาเอาที่บ้านนายหัวบอยนะครับ เดี๋ยวไปเอาเดินเดินเดินไปพี่น้อง นี่ <laughs> เลี้ยงวัวด้วยลูก นี่ปาล์มรุ่นนี้มันเริ่มจะหมดลูกแล้ว แต่ต้นสวยไหมพี่น้องดูใบเขียว นี่ขุย ขุยนี่ไว้ใส่ถุงเลี้ยงต้นปาล์มพี่น้อง ขุยมะพร้าวผสมกับดินนะครับ ดูใบเขียวต้นปาล์ม ที่ลำทับวันนี้ แต่เอาพันธุ์ปาล์มคาลิกที่ลำทับไปปลูกที่สุราษฎร์ ที่เขาสก ที่เขาสก อุทยานแห่งชาติเขาสก ฮะ นี่สงสัยจะเป็นสุราษฎร์ สุราษฎร์ 7 ก็ได้ครับ สุราษฎร์ 7 แนวทางมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ลูกปลายแล้ว แต่สุราษฎร์ 7 นี่มันจะ ถ้าเป็นปาล์มเคียวมันจะเคียวง่ายนะครับ มันจะเห็นโขดทลาย นี่ขนาดลายปลายปลายก็ลายใหญ่อยู่ <coughs> นะครับ <laughs> นี่รถโฟร์วินมาจากสุราษฎร์ เนี่ยครับ คาลิก 600 พี่น้องเออ เอาโม่เจอขึ้นนะ <laughs> เนี่ยพันธุ์ปาล์มสวยไหมพี่น้อง นี่ตั้ง
ได้เลยแต่ว่า
ปลูกได้เลย แต่ว่าต้องคอยดูแลสักนิด ต่อเที่ยวนู่น ปลูกว่ามันหน่อยมั้งหน่อยมั้ง
มาได้เลยนี่เบอร์นะ
เฮ้ย แล้วผมพูดจะเวี่ยงแม่ อย่าไปทำ ตาตักทำเองเนาะ
นะครับ พนักงานขึ้น ต้นสวย เดี๋ยวนี้มันปาล์ม มันพันธุ์ปาล์มมันขาดตลาดหน่อย เพราะว่าคนปลูกกันเยอะนะครับ แล้วก็คนเลี้ยงมันน้อย อันนี้สนใจนะครับ สอบถามช่องหมวดทองแดงได้นะครับ นะครับ กี่นาทีแล้ว นี่เขาเลี้ยงไว้นะครับ สวยๆ นี่เขาจองไว้หมดแล้วพี่น้อง เขาจองวางมัดจำหมดแล้ว ต้นไหนที่ไม่ได้ไซส์ เขาจะคัดไว้ เขาจะไม่ให้ไปเด็ดขาดนะครับ รักษาคุณภาพ รักษามาตรฐาน ไม่ใช่ว่าพอเขาซื้อแล้วให้ไปหมดต้นเล็กต้นอะไรก็ถ้าต้นไม่ได้มาตรฐานจะไม่ให้ เสียชื่อ ดู นะครับ นี่ใช้น้ำรดนะเวลาหน้าแล้งก็ใช้น้ำรด ใช้สปริงเกอร์ สวยธรรมชาติ นะครับ ไม่ใช่ว่ามีตรงนี้มีที่นี้ที่เดียวนะครับ <laughs> ข้างนอกก็มีหลายก็วางไว้หลายแปลงที่ใกล้ถนนใหญ่ก็มี แต่นี่ผมมาถึงบ้านเลย <laughs> ครับที่ลำทับ เจ้าของพันธุ์ปาล์มนี้สวนปาล์มเยอะอยู่ <laughs> เมล็ดพันธุ์เขาคัดมาอย่างดีเลยนะครับ มีใบรับประกันคุณภาพเรียบร้อย มีหลายสายพันธุ์แต่ว่า ถ้าว่าสนใจ ติดต่อหรือสอบถามทางผมได้นะครับ นะครับ ลายเหลือมซุกแทน
ต้องให้น้ำทุกวันแม่
นะครับ
ให้น้ำแต่ไม่ใช่ให้อยู่
สวยๆที่คัดไว้เรียบร้อยแล้ว180ต้นนะครับ180ต้นนะครับ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องหมวดทองแดงนะครับ
ถ้าไม่มีอะไรก็พูดได้ถูกก็เอาถูก
ช่องหมวดทองแดงนะครับ
มันคือเส้นการตาย
เป็นกำลังใจ
ไม่ตายไม่ว่าไม่
ให้ผมเพื่อในการทำคลิปต่อไป หมวดทองแดงรู้เรื่องปาล์มสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ไปอีกเลยนะ